สวัสดีครับท่านครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับก็เป็นเมนูไส้กรอกอีสานนะครับ พอดีไปซื้อไส้กรอกอีสานมาจาก ไทยฟู้ดนะครับ ก็ลองดูนะครับ ทีนี้เราก็มาบั้งก่อนนะครับ บั้ง สามบั้งนะครับในหนึ่ง ในหนึ่งชิ้นนะครับ เพื่อไม่ให้ ไส้กรอกแตกนะครับเวลาเราเอาไป กลิ้งในกระทะนะครับ ก็แพ็คหนึ่งประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับ ก็ได้อยู่หกชิ้น นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็มาลองทานดูนะครับ หลังจากที่เราบั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็ตั้งไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็เอาไปกลิ้งในกระทะนะครับ พอกลิ้งไปได้สักพักหนึ่งนะครับเขาก็เริ่ม พองขึ้นนะครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับ สีสันก็ดูเริ่ม น่าทานนะครับแต่ก็กลิ้งอีกสักพักหนึ่งนะครับ กลิ้งอีกสักพักหนึ่งเพื่อให้ข้างในมันสุกนะครับ ระหว่างนั้นเราก็ไปหั่น ไปปอกกระเทียมนะครับไปหั่น ผักชีนะครับแล้วก็พริกเตรียมไว้นะครับ ก็หั่นออกมาแล้วนะครับสีสันก็ประมาณนี้นะครับ ก็จัดจานแบบง่ายๆนะครับไม่ได้พิธีรีตองอะไรนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มจิ้มนะครับแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้ม ที่เหลือเมื่อเช้านะครับ แล้วก็ชิม นะครับ รสชาติอร่อยนะครับหนังกรอบๆนุ่มๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ